เพื่อนมีเว็บเติม Roblox สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บ Arc Shop ไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้วก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire ROV PUBG หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆและนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet EX Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วยก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits Shinobi Life 2 King Piece Build a Boat บริการรับกดผลแล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำ50 บาทเท่านั้นเฮ้ยรับกดเพจ All Star ด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ย พี่คิวครับโปรโมท map ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ map แนวยิงปืนพกเฮ้ย FC ผมทำ map เอง map Handgun Battle 1v1 เฮ้ย นี่เหรอ map Handgun Battle 1v1 เฮ้ยมีเซิร์ฟวีไหมเนี่ย มี game pass หรือเปล่าไม่มีอะไรเลยโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันว่า FC ผมจะให้ผมเล่นอะไรนะครับคนดู เฮ้ยนี่ไงผมมาแล้ว ว้าว ตอนนี้คือ อุ้ยมี interface ด้วยเหมือนจะมีเป็นเลือดด้วยใช่ไหมแล้วก็มี กดปุ่มวิ่งอ่ะแล้วกดปุ่มวิ่งยังไงอ่ะ พี่จะกดปุ่มวิ่งยังไงอ่ะน้องชาย กดปุ่มวิ่ง อ๋อเนี่ยต้องมาเป็นอย่างนี้เหรอ ยังไง ฮึบ โอเค อ๋อนี่ครับผมตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นวิ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีปืนพกนะครับ <coughs> ปืนพก โดนอุ้ยโดนกระบองเพชรเจ็บด้วย โอ้โห แล้วก็มีอุ้ยเดี๋ยวนะผมลืมเปิดเสียง เดี๋ยวผมไปเอาลูกน้องผมมาเล่นแป๊บนึงโอเคนะคนดูตอนนี้พี่ก็ได้ให้เอาลูกน้องพี่เข้ามาแล้วนะครับ กูยิงแม่งเลยแล้วกัน เป็นไงเป็นไง เฮ้ยโดนนะโดนนะ หนีไปไหนน้องน้องหนีไปไหนหนีไปไหนหนอหนีไปไหนหนอ หนีไปไหนหนีไปไหนเป็นไงล่ะแฮมเฮ้ยแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย มาดีมาดีอยู่ไหนชี้อยู่ไหน Where are you? อ๋อเขามีเป้าให้ด้วยนะครับ อยู่ไหนวะ ฮะ
เองตายแล้วเนี่ย
ไม่โอชิตาย
เองรู้
ฮะ พี่เนี่ยยิงโอชิตาย
เองอะตาย
เอาแล้วชิอยู่ไหนแล้ว
เราไม่ตาย
เอาแต่พี่โอชิตายไปแล้วนะ
ยังไม่ตายเลย
พี่โอชิตายไปแล้วเอาเดี๋ยวกู reset ตัวละครก็ได้ ชิ reset ตัวละครดิ
แบบสุด epic
นี่ไง จะตายแล้วดิน้องใช่ไหมล่ะแฮม
เออเนี่ยไงบอก
แฮมแตกไปดี
ยังเนี่ยเองอะตายเนี่ย
เอ้า